สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA อีกแล้วนะครับและในข้างหลังนี้ฝั่งนี้และในข้างหลังนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยไปนะฮะนี่เป็นน้องที่จะมาลองฝึกงานกับผมดูนะครับสำหรับคนอื่นที่อยากสมัครเข้ามาก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับตรงนี้ผมจะให้ทดลองประมาณ 3-4 วันนะครับลองดูว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มาตัดสินใจทำงานร่วมกันอีกทีนึงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Miami Heat กับ Sixers นะฮะแล้วก็เป็นเกมที่ 6 นะครับที่ทางด้านของ Miami Heat เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้แบบยากไหมก็ไม่ยากนะก็คือทางด้านของ Sixers เนี่ยออกลายมาตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะครับที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีความพยายามในการเล่นเลยรู้สึกว่าแบบว่าอยากจะปล่อยแพ้หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือทิ้งเกมนะครับซึ่งมันในเกมนี้เนี่ยก็ไม่ต่างกันครับเพราะเราจะเห็นในบางจังหวะนะฮะที่จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยยิงเองปุ๊บทางด้านของ Sixers ไม่มีความพยายามใดๆทั้งสิ้นในการที่จะพยายามเก็บ rebound แล้วก็มาเล่นต่อ
To advance to the conference finals for the second time in 3 years. Butler off the side of the rim, and again out hustles.
ซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับเราจะได้ยินเสียงโห่จากแฟนๆของ Sixers นะว่าเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยทำไมยืนอย่างนั้นแล้วคนตรงนั้นคือใครเจมส์ฮาร์เดนแล้วหลังจากนั้นนะครับจิมมี่บัตเลอร์ก็สามารถยิง3แต้มได้แล้วก็ภาพเนี่ยจับมาที่หน้าจิมมี่บัตเลอร์ครับจิมมี่บัตเลอร์แบบล้อว้าวทีมมึงเหงาขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
Blue jerseys. And then corner for Jimmy Butler. The lead is up to 20.
อ่ะถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยมึงก็แพ้ไปเถอะแล้วประเด็นเรื่องราวดราม่าเนี่ยมันก็เริ่มเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับเมื่อจิมมี่บัตเลอร์ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับโจเอมบีดนะที่เล่นได้ดีขนาดนี้แล้วก็บอกว่าแน่นอนใช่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 ถ้าหากว่าเลือกได้เนี่ยเขาก็อยากเล่นกับโจเอมบีดอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอยู่กับทีมไมมี่ฮีทเนี่ยก็รู้สึกว่าดีแล้วทีมกูมันดีแต่ว่านั่นแหละเสียดายเสียดายอยากเล่นกับเอมบีดจัง ในขณะเดียวกันครับทางด้านของโจเอมบีดเองก็บอกว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับว่า brother พี่ชายของเราเสมอมาอยากจะเล่นกับจิมมี่บัตเลอร์เหมือนกันนั่นไงนั่นไงมันส่งสัญญาณซึ่งถึงแม้ว่าในตอนนี้ที่เพิ่งแพ้ในซีรีส์มายังรู้สึกเสียใจอยู่แต่ก็ในขณะเดียวกันนะครับก็รู้สึกดีใจกับจิมมี่บัตเลอร์นะที่ตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะนำทีมไมมี่ฮีทได้มาขนาดนี้แล้วก็เห็นว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยกำลังไปได้ดีด้วยและประโยคเด็ดสำคัญของเอมบิดมันคือตรงนี้ครับคือเอมบิดเนี่ยชื่นชมทีมงานสตาฟโค้ชนู่นนี่นั่นของไมมี่ฮีทแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่ายังอยากเล่นร่วมกันกับจิมมี่บัตเลอร์แล้วก็พูดอีกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทีมซิกเซอร์ในวันนั้นเนี่ยถึงปล่อยตัวจิมมี่บัตเลอร์ไปทำไมทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนสำคัญของทีมแล้วก็บอกว่าอย่าเอาจิมมี่บัตเลอร์อยู่ต่อไปทีมก็ไม่สนใจเลือกโทเบสฮาริสเซ็นสัญญาอยู่ต่อแล้วเป็นไงตอนนี้เหงานี่แหละครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยเป็นที่มาของภาพตอนที่จิมมี่บัตเลอร์ออกจากสนามนะแล้วก็ตะโกนว่า Harris over me
Tobias Harris over me?
ก็คือว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยส่งสัญญาณให้กับทีมซิกเซอร์ครับว่าเป็นไงล่ะ มึงเลือกโทเบสแฮร์ริสแทนที่จะเลือกกูเห็นไหมเป็นยังไง คือในตอนนั้นนะครับถ้าว่าเราย้อนกลับไปเนาะทีมซิกเซอร์เนี่ยต้องเลือกครับระหว่างเบนซิมมอนกับไอ้ไม่ใช่อันนี้ผมข้ามสคริปต์ไปนิดนึงคือในตอนนั้นเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมซิกเซอร์แล้วก็เล่นได้แค่ฤดูกาลเดียวเล่นได้ 55 เกม แล้วก็ผลงานเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว ใครก็คิดว่าโอ้จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยน่าจะได้อยู่ต่อกับซิกเซอร์นะ แต่สุดท้ายเนี่ยพอเข้าถึงรอบชิงแชมป์สายครับไปแพ้กับทีมแรปเตอร์ตอนนั้นสูสีสูสีกันมากเลยนะนี่แหละลูกที่ทุกคนจำกันได้แหละคือลูกที่คาวายยิงใช่ไหมลูกสุดท้ายไป กลายเป็นว่ามันมีข่าวครับว่าจิมมี่บัตเลอร์กับเบนซิมมอนเนี่ยไม่ถูกกันณตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนะว่าจิมมี่บัตเลอร์ไม่ถูกกับใครจิมมี่บัตเลอร์ก็ออกมาบ่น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 ผ่านสื่อแล้วทีนี้ดูเหมือนทีมซิกเซอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเขาบอกว่ามาเอาเรื่องในบ้านออกมาพูดทำไม แต่ตัวจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมีความตั้งใจมากๆ ที่จะให้ทีมเนี่ยมันพัฒนาขึ้น เพราะว่ามันมีผู้เล่นบางคนที่รู้สึกว่าไม่ยอมพัฒนาตัวเองอ่ะคุณก็รู้ใช่ไหมว่าใคร มันไม่ยอมยิง3แต้มไงอันนี้คือจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมีปัญหาตรงนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาซิกเซอร์นะคือก่อนหน้านี้มีปัญหากับทีมทิมเบอร์วูฟใช่ไหมที่บอกว่าเอ้ยผู้เล่นแม่งไม่ตั้งใจซ้อมนู่นนี่นั่นผู้เล่นมันกากอ่ะพอมาอยู่กับซิกเซอร์ก็มีปัญหาเดียวกันกับซิมมอนนั่นแหละจนมาถึงตอนนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทีมซิกเซอร์เนี่ยจำเป็นต้องเลือกระหว่าง 2 คนนี้ว่าจะเอาใครระหว่างซิมมอนกับบัตเลอร์ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูคำสัมภาษณ์ของเบนซิมมอนณตอนนั้นนะครับก่อนหน้านู้นเลยนะครับในซีรีส์รอบชิงแชมป์สายในปี 2019 นะครับที่ซิกเซอร์แข่งกับแรปเตอร์นั่นแหละในเกมที่ 6 ทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์กับเบนซิมมอนเนี่ยเล่นดีทั้งคู่เลยนะบัตเลอร์เนี่ยได้ 25 แต้ม 6 rebound แล้วก็มี 8 assist ส่วนเบนซิมมอนเนี่ย21 แต้ม 8 rebound แล้วก็ 6 assist ซึ่งตรงนี้นะครับก็ดูแล้วผลรวมแล้วทีมมันออกมาดีมากๆเลย นักข่าวเนี่ยก็ไปถามเบนซิมมอนด้วยความแบบว่าเอ้ยดีนะทีมมันพัฒนาขึ้นยินดีรู้สึกว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจิมมี่บัตเลอร์มี assist มากกว่าเบนซิมมอนแล้วทีนี้นักข่าวก็ไปถามแบบเหมือนไปจี้จุดแหละเหมือนประมาณว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่เล่น off ball ก็คือเล่นแบบไม่ใช่คนถือบอลน่ะกลายเป็นว่าในเกมนั้นน่ะทีมมันเล่นดีนะทีมชนะนะแต่ว่าเบนซิมมอนน่ะไม่ค่อยได้ถือบอลเท่าไหร่แล้วกลายเป็น dunk เยอะแทนแบบคอยรับบอลมาข้ามมา dunk dunk เอ๊ะเป็นยังไงไม่ค่อยได้ถือบอลแต่มาเป็น dunker แทนรู้สึกยังไงเบนซิมมอนเนี่ยก็บอกว่า no ผมมีค่ามากกว่านั้นครับผมไม่ใช่แค่ dunker โง่ๆเท่านั้นผมสามารถสร้าง play ให้กับเพื่อนเล่นได้นั่นไงนี่เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆครับแห่งความอิจฉาตาร้อนของเบนซิมมอนที่มีต่อจิมมี่บัตเลอร์อีดอกกูเป็น point guard ทำไมกูถึงได้กลายมาเป็น dunker โง่ๆเอาเบนซิมมอนมึงเหยียดตำแหน่งเหรอกลายเป็น dunker ไม่ดีตรงไหนฮะแต่นั่นแหละฮะคือเขาก็ไม่ได้เหยียดหรอกอันนี้ผมเติมไปเฉยๆเดี๋ยวจะเป็นประเด็นกันอีกคือเบนซิมมอนเนี่ยอยากให้คนอื่นมองตัวเองในฐานะของ point guard เป็น playmaker มากกว่าเพราะว่าเขาตั้งใจจะเป็นแบบนั้นคือเขาไม่ได้อยากจะเป็น dunker แต่จิมมี่บัตเลอร์เข้ามาปุ๊บเอาแย่งตำแหน่งกูชิบหายแล้วซิกเซอร์เนี่ยก็เลยต้องเลือกครับระหว่าง 2 คนนี้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าทีมซิกเซอร์เนี่ยไปเลือกเบนซิมมอนเพราะว่าดูยังมีอนาคตกว่ายังเด็กกว่าไงแล้วก็ตัวจิมมี่บัตเลอร์เองณตอนนั้นนะครับก็รู้สึกว่ามีปากเสียงกับโค้ชด้วยโค้ชแบรดบราวน์นะตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าตัวแบรดบราวน์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่จิมมี่บัตเลอร์มีเรื่องกับเขาที่แบบคุยกันแบบว่าเสียงดังขึ้นเหมือนทะเลาะกันจริงๆแล้วจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยหวังดีเหมือนกันก็คือแบบมันไม่มีอะไรอ่ะก็คือคุยกันแรงเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุยในประโยคในทางที่ต้องการพัฒนาทีมให้ดีขึ้น จิมมี่บัตเลอร์มันดูเหมือนเป็นแบบมันดูเป็นพระเอกที่แบบเขาเรียกอะไรดาวพระศุกร์หรือเปล่าที่แบบว่าโดนคนอื่นมองไม่ดีแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนดีนะเป็นทองเนื้อแท้ อันนี้ผมขอพูดนอกเรื่องแล้วกัน ดาวพระศุกร์เนี่ยมันมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือทำงานในซ่องแต่ว่ายังซิงอยู่ และสุดท้ายก็มารู้ตัวเองว่าเป็นลูกเศรษฐีคือแบบ ผิดตรรกะมากๆเลยผมแต่มันสนุกก็เพราะแบบนี้แหละมั้งนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับสุดท้ายซิกเซอร์ก็เลือกเบนซิมมอนแล้วกลายเป็นว่าทีมมันก็แย่ลงแย่ลงแย่ลงด้วยความที่ mentality หรือว่าความตั้งใจในการเล่นเนี่ยมันหายไปเหมือนเบนซิมมอนห่วงความหล่อของตัวเองมากกว่าผลการแข่งขัน ส่วนเอ็มบีดเนี่ยก็รู้สึกว่ากูก็ตั้งใจทำทุกอย่างแล้วแหละกูก็ทำเท่าอย่างทุกอย่างเท่าที่กูจะเล่นได้แล้วแหละก็ยังแพ้อีกเขาก็เลยว่ากันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าวันนั้นเนี่ยซิกเซอร์เลือกจิมมี่บัตเลอร์แทนที่จะเลือกซิมมอนทีมอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราดูตามสถิติแล้วนะครับ ตอนที่จิมมี่บัตเลอร์เล่นคู่กับเอ็มบีดน่ะมีสถิติดีกว่าตอนที่เบนซิมมอนเล่นคู่กับเอ็มบีดนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นร่วมกันน้อยมากเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันตอนนั้นซิกเซอร์เนี่ยก็ดูเหมือนจะกลัวกลัวยานิสแอนเตโตคอมโปครับก็เลยเลือกเอาอฮอฟอร์ดมาเพราะว่าอฮอฟอร์ดเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นยานิส stopper สามารถหยุดได้ก็เลย มาสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ เล่นไม่เข้าขากันเลย เล่นเหงาสุดขนาดอฮอฟอร์ดยังออกมาพูดเลยนะครับว่าการที่เล่นกับซิกเซอร์ในฤดูกาลนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของเขาเลยเขารู้สึกว่าในทีมมันมีแต่คนตัวใหญ่อะมีทั้งเอ็มบีมีทั้งแฮร์ริสมีทั้งเบนซิมมอนแล้วก็มีตัวเขาด้วยคือแบบมันแน่นไปหมด มันรู้สึกไม่ balance อะไรกันเลยเล่นแล้วโอ้ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกใช้งานได้ไม่เต็มที่ครับก็เลยทำให้ออฟอร์ดอยู่กับทีมซิกเซอร์ได้แค่ปีเดียวครับแล้วก็ย้ายไปจนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ดีกับบอสตันนะกลับมาบอสตันทีไรเนี่ยเล่นดีตลอดเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมเลยนะครับที่ซิกเซอร์ไม่เลือกให้จิมมี่บัตเลอร์อยู่ต่อเนี่ยก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะก็คือต้องเลือกระหว่างซิมมอนหรือบัตเลอร์บัตเลอร์ชอบมีปากเสียงตอนฝึกซ้อมแล้วก็อยากได้ออฮอฟอร์ดเนี่ยเข้ามาหยุดยานิสแล้วก็สุดท้ายครับมันดูเหมือนเป็นการดูถูกจิมมี่บัตเลอร์หน่อยๆนะก็คือไปยื่นเซ็นสัญญาให้กับโทเบสแฮร์ริสก่อน 5 ปี 180 ล้านเหรียญซึ่งอันนี้ราคาพอๆกันกับจิมมี่บัตเลอร์นะก็คือดูก่อนว่าแฮร์ริสเนี่ยจะอยู่กับซิกเซอร์ต่อก่อนไหมถ้าแฮร์ริสไม่ดูค่อยเอาจิมมี่บัตเลอร์เห็นไหมพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอ้าวจิมมี่บัตเลอร์ไม่พอใจดินี่แหละนะมันก็เลยกลายเป็นดราม่าประมาณนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้โจโจเอมบีดเองก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับอันนี้คือก่อนจะรอบเพลย์ออฟเนี่ยย้อนไปเป็นประมาณปีที่แล้วนะครับโจเอมบีดบอกว่าเขารู้สึกว่าการที่ทีมซิกเซอร์เลือกเอาจิมมี่บัตเลอร์ออกจากทีมเนี่ยเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงแถมตัวโจเอมบีดกับจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ตลอดเลยนะว่า2คนนี้เนี่ยยังคุยยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าในอนาคต2คนนี้มีสิทธิ์อาจจะได้กลับมาเล่นร่วมกันนะแต่ว่าที่แน่ๆไม่ได้อยู่ที่ซิกเซอร์แน่นอนเพราะว่าจิมมี่บัตเลอร์ผมว่า no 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 Sixer no more เฮ้ยหรือว่าไปอยู่ด้วยกันที่ไมอามี่ฮีทเฮ้ยหรือว่าไปอยู่ด้วยกันที่เลเกอร์เฮ้ยเลเกอร์ไม่มีทางคือผมเห็นหลายรอบแล้วเลเกอร์เนี่ยโอ้เดี๋ยวคนนั้นก็มาเดี๋ยวคนนี้ก็มาคนนั้นเก่งๆเดี๋ยวก็สุดท้ายแม่งแห้วตลอดแล้วก็ไม่รู้ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่ได้ว่ารัสเซลเวสต์บรูกนะพวกคุณคิดไปเองนะ